But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
แท็กซี่คนสวยมารับค่ะ <laughs> แท็กซี่คนสวยมารับ <laughs> นี่แหละค่ะแท็กซี่อยู่เกาะล้านเกาะจำไม่ใช่เกาะลันตา <laughs> แท็กซี่เกาะจำจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ
Jungle Hill, goodbye.
Bye bye Jungle Hill.
Goodbye, Jungle Hill.
See you next time Jungle Hill.
ไม่เอาพี่เองเหรอ
อ๋อขอนแก่นขอนแก่นสารคาม
สารคาม
สารคามสารคามมาหาสารคาม ถ้าบอกฝรั่งว่าสารคามเขาไม่รู้หรอกต้องบอกขอนแก่น
ต้องบอกขอนแก่น
ใช่
มาหาสารคามเคยไปเที่ยวแล้วหน
มาติดติดกัน เออมหาสารคาม
ไปหนอง ไปหนองคาย
ใช่หนองคายก็ผ่านตรงขอนแก่น
ไปบ้านเพื่อนเพื่อนแต่งงาน คนในแม่น้ำโขงเหรอ
ใช่ใช่
บ้านน้องสะใภ้อยู่
อ่าฮะ
นครพนม
อ๋อ
ไกลๆกันทั้งนั้น โอ้เป็นคนกาญจนบุรีมาได้ไปกับพี่
โอ้
น้องชายได้แฟนคนนครพนมโอ้เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะ
เอาเนาะ
ตังค์20 บาท ซื้องวดนี้เลยนะ
Lucky woman นะ
เร็วโอ้
เราเห็นเงินตกบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเราก็เก็บพี่เห็นสลึงหนึ่งพี่ก็เก็บ
หนูก็เก็บ
Ich habe gerade 20 Baht gefunden auf der Straße und ungefähr
เดี๋ยว ตา ลีตาเร็ว <laughs> น้องเขาเห็นตังล่วงบนถนนตาเร็วมากเลย อย่างนี้ต้องหารสาม
คนละ7 บาทแล้วกันเนาะ
คนหนึ่งเอา6 บาทพอ อามัดเอา6 บาท
Ask she how wie viel sie bekommt für die Fahrt für uns.
นะ ค่ะเราจะเดินทางไปเกาะลันตานะคะพี่น้องคะก็มาขึ้นเรืออยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เราซื้อตั๋วนะคะเนาะแต่มันเป็นร้านอาหารซีฟู้ดเกาะจ้ำซีฟู้ดแต่ตรงนู้นนะพี่น้องค่ะ ตรงนู้นเขากำลังจะทำสะพานลงเรือ แต่ตอนนี้เรา มาจุดนี้ที่ร้านอาหารก่อนค่ะ มานั่งรอเรือเนาะค่ะเนาะ Har du 20 baht mit dir? For sie. <laughs> นี่จ้าพี่น้องจ้านี่เราก็จะไปที่เกาะลันตาด้วยเรือลำนี้ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเดินทางร่วมกันอยู่ทั้งหมด 6 คนเนาะค่ะ แต่ว่านี่เขามาจากเกาะลันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขาต้องขึ้นสะกอนเขาต้องขึ้นมาเหมิดสะกอนเราวิไลจังกับเพื่อนร่วมทางจังสิได้ลงไปค่ะ เรามีกัน 6 คนนะคะ ที่จะไปเกาะลันตา มา bye bye เกาะจำนะคะเนาะและ see you next time เกาะจำ Bye bye Jungle Hill นี่ค่ะของเราเรา private นะคะเนาะพี่น้องคะตรงนั้นเขา ไม่ได้จองแท็กซี่นะคะเนาะเขาไม่ได้จองนะวิไลกับพ่อใหญ่จองมาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ โอเค Welcome to เกาะลันตา Nicht yet. <laughs> เออ
Welcome to Koh Lanta. Welcome to Festland.
ค่ะพี่น้องคะวิไลกับพ่อใหญ่ก็เดินทางไป เที่ยวแล้ว ปะโบเยอะ ปะโบตุโบวิที่จุกลันตา
Go, Moment, Moment,
ขี่ไงเขาตาพี่น้องคะ
Seaside Village.
นะเอ้ยขี่ไงเขาตาค่ะ ถนนไงกุ้มๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเหมือนขี่รถไปบ้านโนนสูงเลยค่ะอุ้ยไงกุ้มๆค่ะเออไง
Josef, Josef. Hey, das ne?
ขี่ดินไงเขาตาค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะการท่องเที่ยวแบบสมบุกสมบันนะคะเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าค่ะงามค่ะ อยู่ที่เกาะจำก็งามไปอีกแบบหนึ่งค่ะเดี๋ยวเกาะลันตาจะงามแบบไหนเดี๋ยววิไลจะพาไปเที่ยวต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รถขึ้นเรือค่ะ <laughs> เราก็ลงเรือไปกับรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลงไปเหมือนกับที่เกาะสมุยล่ะค่ะทั้งรถทั้งคนเนาะค่ะเนาะข้ามฟากไปเนาะค่ะ เป็นเรือข้ามฟาก เป็นแพสำหรับเรือรถ ใส่รถข้ามฟากไปคือข้ามฟากที่เกาะสมุยเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับรถยนต์ได้ค่ะ พี่น้องคะวิไลก็มาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะคะชื่อว่ารีสอร์ทชื่อว่าสีสันบังกะโลเนาะค่ะพี่น้องคะสีสันบังกะโลนะคะพี่น้องเนาะแต่วันนี้วิไลจะมาให้ชมกับความสวยนะคะ ความสวยของ บังกะโลนะคะเนาะพี่น้องคะมันเป็นสวนป่าจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นเขาขี่มอไซค์ไปหันก็คือทางลงไปหาดเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ตรงนี้มันเป็นสวนปาล์มเนาะค่ะเนาะเป็นสวนปาล์มเราเข้ามาทางในเนาะค่ะเป็นอะไรที่สงบเงียบมากๆค่ะพี่น้องคะแล้วเดินไปตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องคะ ที่เป็นทางไปที่พักนะคะเนาะมันจะมีอยู่สี่ห้องตรงจุดด้านของวิไลยูนะคะพี่น้องคะด้านที่วิไลยูมันจะมีหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องนะคะพี่น้องฮัลโหล <laughs> จะมีอยู่สี่ห้องค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไปดูห้องพักนะคะพี่น้องตกคืนหนึ่งนะคะเนาะประมาณคืนละ1,300กว่าบาทนะคะเนาะ1,300พี่น้องคะแต่ดูห้องเนาะค่ะเนาะ แทนแทนแทนสวัสดี มิสเตอร์มาร์ก
Hello, you're welcome
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องคะ1300บาทนะ
to
ฮะนี่แหละค่ะพี่น้องคะ นี่คือห้องนะคะนี่คือห้องพักสีสันบังกะโลที่เกาะลันตาค่ะ นี่คือห้องพักแต่พักที่นี่เป็นห้องแอร์อ้าวฮัลโหลผู้บ่าวฮัลโหล handsome man
Hi, I'm a handsome man.
<laughs> ค่ะ ห้องก็กว้างอยู่ ค่ะ
I'm so handsome man.
ห้องกว้างนะคะเนาะแล้วก็ สวยสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะคืนละ 1,300กว่าบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีทีวี มีแอร์แล้วก็ตู้เย็นแล้วก็ตรงจุดห้องเสื้อผ้านะคะพี่น้องคะนี่ค่ะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำนะคะพี่น้องคะ ห้องน้ำนี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือห้องน้ำนะคะเนาะ แล้วก็นั่นก็ตรงนั้นก็คือ ห้องอาบน้ำแยกออกมาก็อย่างน้อยก็ดีหน่อยว่าน้ำจะไม่กระเด็นกระดอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่จริงจะให้ดีเนาะเขาต้องเอาผ้ามากั้น <laughs> น้ำจะบ่ได้กระเด็น ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือ ด้านหน้านี่เขาก็มีนะคะเนาะเป็นพวกกระฟงมีแก้วไหมคะโอเคค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างว้ายฮัลโหลซิส <laughs> ทักทายจากของเองนะคะ พี่น้องค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคค่ะ ห้องที่นี่นะคะเนาะตู้เย็นก็ตู้เย็นอันใหญ่และอีกหนึ่งที่วิไลชอบนะคะ พี่น้องคะโดยทั่วไปเนาะ โรงแรมจะมีน้ำให้แค่2ขวดนะคะ ตรงนี้มี4ขวดค่ะ4ขวดเบ้อเร่อแต่อันนั้นของวิไลเอามาตั้งแต่เกาะจำดอกค่ะ <laughs> อันนี้ก็ของวิไลค่ะพี่น้องค่ะกระปุกพริกค่ะ กระปุกพริกเนาะค่ะเนาะของวิไลวิไลซื้อพริกไว้กินตลอดเพราะว่าวิไลเป็นคนกินเผ็ดนะคะ อันนั้นกับวิไลก็หิวมาจากเกาะจำนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่อยากเปิดแอร์ก็มีพัดลมนะคะพี่น้องค่ะก็มีพัดลมให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะเนาะนี่คือห้องที่ ซีซันบังกะโลเนาะค่ะใช่ไหมที่รัก
Season Bungalow.
ซีซันบังกะโลเนาะค่ะที่เกาะลันตาค่ะ สวยค่ะ แล้วเตียงถูกใจพ่อใหญ่มาก ๆ เลย มากไฮแมรี่ happy with the bed <laughs> เพราะว่าเตียงอยู่ เกาะจำมันแข็งพ่อใหญ่แล้ว <laughs> เตียงอันนี้พ่อใหญ่ถูกใจมากเลยก็ที่นอนนะคะ พี่น้องค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ <laughs> ขอโตก่อนเนาะค่ะเนาะวิไลก็ขอโตก่อนเดี๋ยวกะเปลี่ยนเสื้อผ้าลงไปเล่นน้ำทะเลนะคะ พี่น้องคะเปลี่ยนเสื้อผ้าพ่อใหญ่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อย
I'm red.
เปลี่ยนเสื้อผ้าสิลงไปเล่นน้ำทะเลละค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะลันตานะคะ พี่น้องคะเกาะลันตาซีซันบังกะโลที่เกาะลันตา <laughs> ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพาตะล่อนเกาะลันตา5 วันนะคะ พี่น้องเนาะโอเคค่ะขอบคุณพี่น้องปองไปนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยววิไลกับพ่อใหญ่จะเตรียมตัวไปที่หาดเนาะค่ะไป หาเล่นน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะคะมาหอดนี่ก็ประมาณบ่าย 3นะคะ ห้องหนึ่งอ่ะนั่งถาห้องเนาะค่ะนั่งถาห้องค่ะโอเคนะ
What?
โอเค ciao ciao.
Oh. Ciao, ciao.